สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สบายดี
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Widesky ใต้ฟ้ากว้างค่ะ
ครับ หลังจากที่เฮาเช็คอินกับหลักกิโลยอดฮิตแล้ว เฮาก็สิเดินทางต่อ
ค่ะ เดินทางไปไส
มุ่งหน้าไปเมืองบูรพาพุ้นน่ะ
บูรพา
ครับ ตามลอดเซบั้งไฟ
ค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางนั่นนะครับ เฮาผ่านหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่าบ้านนาแดน
นาแดน
ครับ นาแดน ชายแดนนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
หัวหน้าทีมเพิ่นเอาเวชภัณฑ์ เอาหยูกยานี่มาหลาย เพิ่นก็เลย อยากเอายานี่ไปถวายบริจาค
บริจาค โอ้ค่ะ ไปถวาย
วัดใดวัดหนึ่ง
จ้ะ
ก็เลยเลาะหาวัดบ้านนาแดนนี่ละ พอดี พอดีจังหวะมื้อนั้น เป็นวันศีลใหญ่
จ้ะ มื้อบุญเนาะ
แม่น พ่อออกแม่ตนนี่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่วัดนี่หลายหลาย
จ้ะ เต็มวัดเต็มศาลาอยู่
ซึ่งเฮาดูแล้วมัน การไปเอาบุญเอาทานของเพิ่นนี่ ต้องคิดย้อนหลังไป
สมัยโบราณ
แม่น เป็น 10 20 ปีจั่งค่อยสิเห็นภาพนี้
ค่ะ
แต่ว่าภาพนั้นยังปรากฏอยู่ที่ สปป.ลาว นะครับความเข้มแข็ง
ค่ะ
ความคงเส้นคงวาคงรูปของวัฒนธรรมเดิมนี่
แม่นค่ะ
ยังงาม
พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน
ซึ่งเฮาเบิ่งแล้วมันมีความงดงาม
ค่ะ
นะครับ โดยผสมผสานกับวัฒนธรรมลาวนะครับ
ในขณะที่โลกทุกมื้อนี้เปลี่ยนไปหลายแล้ว
เปลี่ยนไปหลายแล้ว
แต่ว่าพี่น้อง ครับ สปป.ลาวนี่ยัง
ครับ คงเส้นคงวา
รักษาวัฒนธรรมไทยไว้อย่างเข้มแข็ง
เข้าไปเพิ่นก็ดีใจเด้
ค่ะ
เพิ่นพ่อออกแม่ตนที่มาทำบุญทำทานที่วัดโอ้ย
ค่ะ
ความเป็นพี่เป็นน้องกัน เว้าจาภาษาเดียวกันเนาะ
ค่ะ
มันเข้ากันได้ มันสื่อสารกันได้ มันง่าย
มันง่าย
นะครับ
อ้าว อันนี้คือ <laughs> ผู้
ครับ ก็มีภาพหลุดๆ ให้เบิ่งแหน่นิดหน่อยนะครับ อยู่หั่นมียาคูอยู่ผู้เดียว
ค่ะ
ที่จริงแล้วเพิ่นว่ามีเณรอยู่นำสององค์ แต่ว่า
ค่ะ
เณรไปเรียนหนังสือ
โอ้
เพิ่นก็เลยอยู่ผู้เดียว แต่ว่าแม่ออกมาเต็มศาลา
ค่ะ
คิดยากแทนเพิ่นยาคูอยู่ว่า เฮ็ดจั่งใดสิฉันอาหารได้ครบ
ค่ะ
ตามศรัทธาของพ่อออกแม่ออก จากการได้สนทนาธรรมพูดคุยกับท่านยาคู
ค่ะ
กับพ่อออกแม่ตน อยู่หั่นได้ความว่าวัดนี้เคยมีเจ้าศรัทธาจากเมืองไทยเนี่ย เขาไปสร้างไปแปลงซอยอยู่เด้
โอ้ จ้ะ
ถ้าเฮา ก่อนเฮาสิขึ้นศาลาเนี่ย อยู่ทางซ้ายมือของเฮาจะเห็นหอหอหนึ่งคล้ายๆ วิหารนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ ยาคูนะครับ คล้ายๆ วิหาร ถามว่านี่เป็นผลงานของเจ้าศรัทธาที่ไปจากประเทศไทย
ค่ะ
เพิ่นสร้างมาซอยสร้างซอยแปลงนะครับ เบิ่งเอาโลดครับว่าท่านยาคูเห็นได้สิสันเบิดสมาหลาย
ภัตตาหาร
อีกอย่างหนึ่งที่เฮาเห็นก็คือนี่ล่ะ วัฒนธรรมในเรื่องของ เอิ้นว่าหยังนะ เป็นเครื่องบูชาซะเอา เครื่องบูชานะครับ ที่มันสิมีอยู่
เป็นสิ่งประดิษฐ์ เป็น
มันเป็นเครื่องบูชาเป็นสายรุ้งเป็นอิหยังล่ะ อีหยังต่างๆนั่นล่ะที่มันห้อยระโยงระยางเป็นโมบายเนาะเอาว่าไงเป็นโมบาย
จ้ะ เป็นคือตุงคือหยังนี่เนาะ
นั่นล่ะซึ่งเป็นวัฒนธรรมความเชื่อของทางอีสานของเฮาทางคนลาวของเฮานี่ล่ะ ก็ยังมีอยู่อย่าง
หลาย
อย่างหลากหลายเข้มแข็งนะครับ
พุ่นน่ะเบิ่งอัน อาหารภัตตาหารที่
ครับ
พี่น้องเอามาทำบุญเนาะค่ะเนาะ
แม่น ซึ่งมันบ่งบอกว่า
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะครับ
บ่แม่นเปี่ยมล้นด้วยศรัทธาเด้
ใช่
ศรัทธาในพุทธศาสนา
ครับ
หลวงพ่อองค์เดียว
หลวงพ่อองค์เดียวบ่ได้คิดว่าโอ้ย
เพิ่นอยู่ผู้เดียวดอก
ยาคูผู้เดียว ผู้ใด
บ่ต้องไปทำนำ
บ่ต้องไปหลายดอก
แต่ละคน
บ่ได้เกี่ยวกันเลย
ค่ะแต่ละคนก็ขนมาด้วยจิตที่ศรัทธา
มีหยัง เจ้าของมีอยู่นั่นล่ะเอามาเพราะว่า เพิ่น คิดตามหลักพุทธศาสนาหรือว่าความเชื่อทางพุทธศาสนาก็คือว่า พระนี่คือเป็นตัวกลาง
ค่ะเพิ่นมาทำ
เป็นตัวกลางหมายความว่าเวลาเฮาอยากอุทิศบุญกุศลให้
ญาติพี่น้อง
แก่ญาติพี่น้องที่ล้มหายตายจากไปแล้วก็คือ พระนี่เป็นตัวกลางเป็นสื่อกลาง
แม่น
นะครับ เพราะฉะนั้นอันใดที่ บรรพบุรุษพ่อแม่ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
เพิ่นมัก
เพิ่นมักเพิ่นอยาก
ของแซ่บของดี
ของดีของแซ่บของนัวหรือว่า ได้สิ่งของใหม่ๆนี่อยากให้เพิ่นได้กินนี่
จ้ะ
ก็เตรียมไปถวายพระนะครับ ซึ่งท่านจะฉันหรือบ่ฉันก็ถือว่า เพิ่นรับไปแล้วด้วย จิตวิญญาณ
ค่ะ
นะครับ
นี่ภาพนี้เป็นภาพที่ คณะของ
หัวหน้าทีมครับ
จ้ะหัวหน้าทีมถวายเวชภัณฑ์เนาะค่ะ
เวชภัณฑ์เป็นยาครับ อันนี้ก็
รักษาโรค
เห็นภาพแล้วก็อยากนำมาให้เบิ่งนะครับเบิ่งแต่ใดก็บ่เบื่อมันมีความ งดงามผสมผสานโดยศรัทธาอยู่ในตัวของมันนะครับ
เป็นตาสะอ่อนเนาะค่ะเนาะอ่อนซ่อน นี่เวชภัณฑ์ถวายพร้อมภัตตาหารเลย
ได้คุยกับแม่ออกผู้หนึ่งเราว่า อยากได้หลายก็คือยานี่ล่ะเพราะว่าทางชนบทที่อยู่ห่างไกลในสปป.ลาวนี่ก็สิขาดเวชภัณฑ์
ค่ะ
ขาดยายาหยังยาสามัญประจำบ้านเราว่าเช่นว่า เจ็บหัว
ปวดหัวเป็นไข้เจ็บท้อง
ภาษาลาวว่าเจ็บหัว เจ็บหัวคือปวดหัวนั่นนะครับ ก็อยากได้ยาพวกนี้แหละยาแก้ปวดยา แอสไพริน ยาอีหยังแล้วนอกจากนั้น
จ้ะ
เจ็บท้องจั่งซี้ก็อยากได้ยาพวกยา
เจ็บหัว ปวดหัวปวดท้อง
ยาลดกรดในกระเพาะ
ค่ะ
นะครับ ลดกรดในกระเพาะจั่งซี้ล่ะ เพิ่นอยากได้หลายนะครับ
เป็นเวชภัณฑ์พื้นฐานเนาะค่ะเนาะ
แม่น หลังจากที่ถวายภัตตาหารแก่พระคุณเจ้าแล้ว พิธีการหนึ่งที่เฮาเห็นแล้วเฮาดูดดื่ม เฮาศรัทธา เฮามองเห็นว่างดงามก็คือการไปกรวดน้ำ
ค่ะ
นะครับ
ไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้
แม่น
ญาติมิตร
แล้วการกรวดน้ำนี่ก็บ่แม่นว่าไปเอาแต่น้ำไปกรวดเด้ มันมี เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ อาหารส่วนหนึ่งนี่นะ
ค่ะ
เป็นพาข้าว
จ้ะ
ที่แบ่งออกจากที่ถวายพระคุณเจ้าที่เหลือไว้ แล้วก็เอาไปหา
ค่ะ
เอิ้นว่าไปหา หรือว่าภาษาบ้านเฮาว่าเอาไปยาย
จ้ะ
ครับ ยายกับโคนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งตรงนี้ก็คือโคนต้นโพธิ์เนาะ
ค่ะ โคนต้นโพธิ์
ครับ โบราณ ก็มีสุภาพสตรีจากฝั่งเฮานี่ ในทีมงานเฮาก็ไปร่วมนำเพิ่น
ค่ะ
ครับ ไปร่วมนำเพิ่น เห็นแล้ว โอ้ย มันมีความมั่นใจว่าบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดนี่สิไปถึงญาติมิตรอีหลีแล้วก็สิสะท้อนมาหาเจ้าของนะครับ
ค่ะ อยู่ประเทศไทยเฮาก็เฮ็ดคือกันค่ะ แต่ว่าบางเทื่อเฮาอาจสิบ่ได้ไปเฮ็ดพ้อกันแบบนี้ เพราะว่าต่าง พอทำบุญแล้วต่างคนก็ต่างลงไปกรวดน้ำหยาดน้ำ
เข้าใจอยู่ มันในไทยเฮานี่ส่วนมาก ที่สิรวมกันหลายอีหลีนี่คือเป็นงานบุญตามเทศกาล
ค่ะ
เช่นบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก อันนั้นจะเห็นเป็นสายงาม
ค่ะ
หรือบุญบ้าน แต่นี่คือแค่ว่าเป็นวันศีลใหญ่ วันพระวันเจ้าซื่อๆ นี่ก็ เพิ่นก็รักษาฮีตคองอันนี้ไว้อยู่นะครับ
อบอุ่น อุ่นหนา
มันก็เลยว่า
เนาะ
เห็นเป็นภาพที่งดงาม เพิ่นมานี่ ชุดที่มาวัดนี่มันว่าอยากใส่หยังก็ใส่มาเด้
ค่ะ เป็นชุดงามของ
เป็นชุดงาม ชุด
ผ้า
หยังล่ะ
เป็นผ้า
จำคำหนึ่งของ
พื้นบ้าน
ภาษาอีสานที่เฮาคุยกันได้บ่
ว่าจั่งใดก่อค่ะ
พอไปวัดไปวาได้
โอ้ ค่ะ พอไปวัดไปวาได้ก็คือ
หมายความว่าเสื้อผ้าแพรพรรณที่เฮามีอยู่นี่ บ่ถึงกับว่าขี้ร้าย
จ้ะ
แม่นบ่
แต่ว่าต้องงาม ค่ะ มีความงาม
คำว่าพอไปวัดได้นี่ มันก็บ่ธรรมดาเด้
แม่นค่ะ
มันต้องงามแม่นบ่ เพราะว่า
แม่นค่ะ
การไปวัดนี่ คนมันหลากหลาย
ค่ะ
คนมันหลายนะครับ ก็สิใส่ของขี้ร้ายไปเพิ่นก็สิ
บ่ได้
บ่พื้น
ต้องเป็นชุดพิเศษ เห็นบ่
ต้องเป็นชุดพิเศษ แม่น
นุ่งผ้าซิ่น
อันความเชื่อนี่หรือวัฒนธรรมนี่ครับ
จ้ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือพาน ทรงพานนี่แหละ ซึ่งในเมืองไทยเฮาบ่ใช้ แต่ว่าลาวเนี่ยในพิธีการบุญนี่ใช้ ใช้เสมอ ใช้ประจำ
ค่ะ
นะครับ เป็นพานที่ว่า เอิ้นว่าพานหยังล่ะ ก็บ่ค่อยมีความรู้เนาะ เป็นทรงสูง ปากสิบ่แบน ปากนี่จะเป็นปากสอบๆ
ค่ะ รูปแบบสิต่างจากพานเฮาเนาะ
แม่น แต่ว่าเว้าถึงลวดลายก็คือกันนั่นล่ะนะครับ คลิปนี้ก็คืออยากให้เบิ่งนั่นล่ะนะครับ อยากให้เบิ่ง อยากรักษา อยากเก็บเอาไว้ ไปเห็นมาแล้วก็บ่อยากดูคนเดียว อยากเอามาให้เพื่อนเฟซ เพื่อนไลน์ เพื่อนยูทูบนี่ได้เบิ่งนำ เอฟซีทั้งหลายนะครับ นี่ล่ะผู้เพิ่นให้ข้อมูลว่า ยานั่นสำคัญ ยาสามัญประจำบ้านนี่สำคัญครับ หลังจากนั้นเฮาก็ลงมาถ่ายรูปร่วมกันตั๊ว
ค่ะ
เป็นแถวเป็นแนว
ถ่ายรูปร่วมกับ
ครับ
อุบาสกอุบาสิกา
เห็นบ่ครับ ชุดงามบ่
ค่ะ
ชุดงามอีหลีนะครับ บ่แม่นธรรมดาเด้ ไปวัดนี่นะครับ ไปวัดนี่บ่แม่นเรื่องธรรมดา ที่หาบกระดอนค้อนกระเดี่ยวไปวัด บ่แม่น เต็มที่เลย
ค่ะ
ครับ มีอาหารการ เพราะอาหารมันสะท้อนว่าอาหารการกินก็ต้องเป็นสิ่งที่บ่ธรรมดาเด้ แม่นบ่
พิเศษค่ะ
เอาไปถวายวัด แต่ว่าอันนี้กุฏิเพิ่นก็ชำรุดทรุดโทรมแล้วล่ะนะครับ ด้านหลังของเฮาคือกุฏิ
กุฏิของพระอาจารย์
ของยาคูแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่อยู่หลังนี้ก็ได้นะครับ
จ้ะ
ก็มีอยู่เห็นหลังสองหลังนะครับ
นี่มันไผคะ
นี่คือมัคคทายก
ค่ะ
หรือเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ เพิ่นเป็นผู้พาเฮ็ดพาทำนะครับ พาเฮ็ดพาทำ
นำสวด
นำสวด อันนี้ถือโอกาสเลาะไปอีกมุมหนึ่งก็เห็นว่าเพิ่นเอาของที่เพิ่นถือว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเก่าแก่นี่มา <coughs> เก็บไว้ในวัด แล้วก็ย้านคนลักก็เฮ็ดคอก อันนี้บอกว่าเป็นลักษณะเป็นครกหินที่ได้มาจากในถ้ำ
โอ้ ค่ะ
เอาลงมาเก็บรักษาไว้นะครับ อันนี้ก็เห็นรูปแบบของกองข้าวซึ่งแปลกออกไปนะครับ ใส่ข้าว
กองข้าวนี่งามค่ะ งาม ซื้อมาคือกัน
ครับ สานดี ใส่วัสดุ ใส่วัสดุ
อิหยังค่ะ
อย่างดีเลยแหละ ในการสาน
ละเอียด ครับ ฝีมือละเอียดงาม
เบิ่งพาข้าวบัดนี้ พาข้าวที่เพิ่นหาสู่เฮากินได้นี่
ค่ะ
ครับ ถ้าท่านจะเห็นอยู่คลิปที่ผ่านมาด้านหน้า ก็เป็นลักษณะคล้ายๆ กัน นี่คือพาข้าว กินแซ่บกินนัว เว้านัวหัวม่วนในพาข้าว
ค่ะ
นะครับ สนทนากัน เว้ากัน โดยพื้นฐานแล้วคน <coughs> ที่อยู่บ้านนาแดนนี่ก็บ่แม่นเป็นคนเผ่าลาวเผ่าเดียว มีอีกหลายเผ่า
ค่ะ
นะครับ ที่เพิ่นอาศัยอยู่นำกัน แต่ว่าวัฒนธรรมนี่ก็คือคงเส้นคงวาในวัฒนธรรมของพุทธศาสนา
ค่ะ
ครับ อันนี้ทีมงานเฮาที่กินข้าวกินน้ำ
อิ่มหนำสำราญ
อิ่มหนำสำราญ ค่ะ เป็นว่ามื้อนั้นที่ตั้งใจว่าสิไปกินข้าวข้างนอก ก็เลยพากันแล้วข้าวเช้าอยู่นี่เลย
ค่ะ เลยได้กินข้าววัด
กินข้าววัด ประหยัดไปมื้อหนึ่ง
ค่ะ นำพี่น้องบ้าน
ครับ
นาแดนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะค่ะเนาะ
แม่น ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็สิ
อิ่มหนำสำราญ
ไปเว้าความหลังความเก่า
ค่ะ
ทบทวนความหลังความเก่าอยู่
ทั้งป่น ทั้งแจ่ว ทั้ง
ครับ
เนื้อปิ้ง เนื้อย่าง แม่น ปิ้งปลา
อาหาร
ผักลวก
ครับ
ข้าวเหนียวอ่อนๆ แซ่บหลาย
อาจารย์น้อยเคยเว้าเทื่อหนึ่งนะว่า อาหารที่เพิ่นสิมาถวายพระนี่ ซีลเด้ บ่แม่นว่าเอามาตั้งไว้ให้แมงวันตอมเด้
แม่นค่ะ พลาสติก
ซีล พลาสติกคลุมซีลไว้เลย
ซีลอย่างดีเลย ก็เลยว่า อุ้ย บ่ธรรมดา
<laughs> วัฒนธรรมของ ค่ะ ทางยุโรปก็ซึมซับ
แม่น
พอสมควรนะครับ บ่แม่นว่าบางเทื่อเนาะ บ่แม่นเว้าพื้น
บ่แม่นไปวาง
เว้าขวัญบ้านเจ้าของดอก ก็หมายความว่าบางเทื่อนี่เนาะ ไปหาลง ซั่วพระสิได้ฉัน
จ้ะ เพิ่นสวด เพิ่น
เพิ่นสวด เพิ่นนั่น แล้วก็ ไปหยังบ่ซีล ไปต้องมีคนไปไล่แมงวันจนไล่ถืกแหน่บ่ถืกแหน่ <laughs> ครับ นี่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวบ้านนาแดนเนาะ พี่น้องชาวลาวเฮา ที่เห็นพี่น้องจากฝั่งไทยไป
ค่ะ
ก็มีความสุขนะครับ มีความหยังล่ะ สัมพันธ์สื่อสารกันได้ที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับจิตมิตรกับใจ เป็นมิตรภาพระหว่างกันนะครับ นี่คือวัด
พาข้าวที่จัดให้ไทแขกนั่น พาใหญ่
พาใหญ่
กับ
วัฒนธรรม การสื่อสารกันในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของวัฒนธรรม บ่มีหยังมาขวางกั้นแม้แต่น้อยเดียว
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าในส่วนของความเป็นประเทศคนละประเทศ การปกครองก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ เพราะนั้น
เขาคือทรงเข้มแข็งกว่าเฮาแท้
ในเรื่องของรัฐชาติเนี่ยก็คือรัฐชาติ หมายความว่าคนที่สิไปสิมานี่ ก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามาอย่างถูกต้องบ่ อย่างพวกเฮานี่ พวกเฮาก็ถูกตรวจสอบเด้
แม่นค่ะ
ถูกตรวจสอบว่ามาจั่งใด จนเฮาได้ หัวหน้าทีมก็ได้เอาใบขออนุญาตเข้าประเทศให้เบิ่ง แล้วก็พวกเฮาก็ต้องแสดงพาสปอร์ต
ค่ะ
นะครับ เทิงของรถเทิงของคน
แม่นค่ะ
ครับ ในสุดเฮาก็คุยกันได้ถูกต้อง แล้วเพิ่นก็แนะนำว่าสิไปเซบั้งไฟ ไปสำหรับให้ไปเส้นนั้นเส้นนี้เด้อ เพิ่นก็แนะนำอย่างดี
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นอันว่า ได้ไปชื่นชม ไปพ้อไปเห็นพี่น้องและวัฒนธรรมที่บ้านนาแด่น
ค่ะ
ก็มีความประทับใจก็นำมาเล่าสู่ฟัง
แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ ได้เบิ่ง
แบ่งปันกันเทิงภาพ เทิงการเล่าเรื่องย้อนหลังให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปต่อไปว่า เฮาสิบู๊สิพาไปจั่งใด ซั่วสิไปฮอดเมืองบูรพา สิเจอหลุมระเบิดจักหลุม <laughs> สิแบบใด เฮาสิได้เบิ่งกันในคลิปหน้าเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้
ค่ะ
นะ มีหยังฝากแน่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สบายดีครับ